คำนวณค่าเงินดอลลาร์ไปเป็นค่าเงินบาทง่ายๆไม่ถึงหนึ่งนาทีค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาคำนวณค่าเงินดอลลาร์ให้กลายเป็นเงินบาทไทย ซึ่งตัวนี้นะทุกคนง่ายมากๆเลย อันดับแรกนะคะ น้ำจะพาทุกคนมาดูวิธีการคำนวณแบบเราไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ในส่วนของวิธีการที่สองเป็นการคำนวณโดยที่ใช้อินเทอร์เน็ต แต่ว่าไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแรกกันก่อน วิธีแรกเนี่ยให้ท่านผู้ชมไปที่เครื่องคิดเลขของเราค่ะทุกคน พอเราเข้ามาที่เครื่องคิดเลขของเรานะคะ ให้เรากดไปที่อัตราแลกเปลี่ยน อัตราแลกเปลี่ยน ปึ๊บ ตัวนี้ พอเรากดมาที่คำว่าอัตราแลกเปลี่ยนแล้วนะคะทุกคน ระบบเขาก็จะให้เราเนี่ยใส่ยอดเงินนะ อ่ะ แบบนี้ค่ะ ซึ่งสำหรับใครนะคะที่ตัวแปรของเราตัวแปรแรกเนี่ยเป็นเงินสกุลเงินอื่นนอกเหนือจากดอลลาร์สหรัฐหรือว่าเงินดอลลาร์เนี่ยก็เราสามารถกดเปลี่ยนได้นะคะ ซึ่งกดเปลี่ยนตัวนี้ แล้วก็เลื่อนหาคำว่าดอลลาร์ค่ะ โอเคนะ ทีนี้พอเราได้เรียบร้อยแล้วได้เหมือนของน้ำแล้ว ให้เรากดพิมพ์ยอดเงินที่เราต้องการแปลได้เลยปั๊บ สมมติว่าหนึ่งร้อยเหรียญดอลลาร์จะเป็นเงินไทยเท่ากับเท่าไหร่ ระบบเขาก็จะแปลให้เรานะคะ ก็จะแปลงเงินให้เราเนี่ยหนึ่งร้อยดอลลาร์เท่ากับ สามพันหกร้อยสี่สิบสี่จุดศูนย์ห้า บาทไทย เห็นไหมทุกคน ตัวนี้ง่ายมากๆ ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต แล้วก็ไม่ต้องเข้าแอปอื่นเลยนอกจากเครื่องคิดเลข ทีนี้ค่ะวิธีที่สองให้เราเข้ามาที่ Google พอเราเข้ามาที่ Google แล้วนะคะ ให้ทุกคนพิมพ์ยอดเงินที่เราต้องการแปลง อย่างเช่น หนึ่งร้อย ดอลลาร์ เท่ากับกี่บาท ปุ๊บ กดแตะเข้าไป ระบบก็จะแปลงให้ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ เท่ากับ สามพันหกร้อยสี่สิบสาม บาท เห็นไหมคะทุกคน แต่ว่าท่านผู้ชมจะสังเกตได้ใช่ไหมคะว่ายอดเงินมันไม่ตรงกันกับเครื่องคิดเลข เครื่องคิดเลขเนี่ยอยู่ที่ สามพันหกร้อยสี่สิบสี่ แต่ว่าใน Google เนี่ยจะอยู่ที่ สามพันหกร้ อยสี่สิบสาม บาท ซึ่งหารกันแค่หนึ่งบาทกว่าๆ อันนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ถือว่าข้อมูลใกล้เคียงกันค่ะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการแปลงเงินดอลลาร์สหรัฐหรือเงินดอลลาร์ให้กลายเป็นเงินบาทไทยง่ายๆในหนึ่งนาที สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ